ทำไมเวลาเสียประตูทำไมเวลาเกิดความผิดพลาดส่วนบุคคลขึ้นผู้รักษาประตูถึงชอบจิบน้ำกัน นอกจากจะแก้เขินนอกจากจะเก็บทรงไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะฮะมันมีเหตุผลอื่นด้วยที่อยู่ในนั้นวันนี้แหละครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับโดยผมจิตกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับในทีมฟุตบอลนะครับตำแหน่งที่มักจะถูกยกย่องหรือมีแสงสปอตไลท์ส่องหาตลอดก็อาจจะเป็นพวกที่นักเตะ outfield ครับกองหน้าจอมถล่มประตูมิดฟิลด์จอมเทคนิคหรือปีกที่มีความเร็วสูงหรือถ้าจะเป็นกองหลังก็ต้องเป็นกองหลังที่มีมันสมองเล่นฉลาดปะทะแข็งแกร่งลูกกลางอากาศดีอะไรประมาณนั้นแต่หนึ่งตำแหน่งครับที่ อาจจะถูกมองว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งของสนามนะฮะนั่นคือตำแหน่งของผู้รักษาประตูครับ ว่ากันว่าตำแหน่งนี้มันต้องใช้หัวจิตหัวใจอย่างมากครับและไม่ว่าคุณจะเป็นผู้รักษาประตูในระดับ big name หรือว่าระดับแบบดาดธรรมดานะครับก็ต้องมีวันที่ย่ำแย่ก็ต้องมีวันที่เลวร้ายแต่ปัญหารับประเด็นของเราในวันนี้คือ ในช่วงเวลาขณะหนึ่งครับที่ผู้รักษาประตูพลาดหรือโดนยิงประตูเนี่ยนะฮะทำไมเราจึงมักจะเห็นพวกเขาเนี่ยเดินไปหยิบขวดน้ำขึ้นมาดื่มอาจจะเป็นเรื่องดูเบาๆหรือเรื่องที่แทบจะไม่มีใครสนใจนะครับ หรืออาจจะตอบแบบง่ายๆเลยว่าก็เพราะแก้เขินไง เหตุผลแค่ส่วนเดียวครับ มันมีเหตุผลอื่นด้วยที่อยู่ในนั้น วันนี้แหละครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อย่างที่เกริ่นกันไว้ครับผู้รักษาประตูพื้นที่ที่รับผิดชอบของเขาในกรอบเขตโทษกรอบ6หลากรอบ18หลาชุดก็ดูเด่นกว่าคนอื่นเขาไม่ได้วิ่งมากไม่ได้ออกแรงอะไรมากอาจจะมีแค่เสียงตะโกนเสียงปลุกเร้าเสียงคอยบอกเพื่อนร่วมทีม แล้วก็คอยป้องกันประตูแต่ด้วยบทบาทที่ยืนเป็นด่านปราการสุดท้ายเนี่ยแหละครับถ้ากองหน้ายิง10ลูกโอกาส10ครั้งยิงไม่เข้าแล้วมาประสบความสำเร็จในโอกาสที่ครั้งที่11ทุกคนก็แห่แหนยกย่องเยินยอ แต่ผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับถ้าโดนยิงสักครั้งหนึ่งแล้วเสียเลยทุกคนก็พร้อมจะลุมด่าทันทีครับว่าเนี่ยผิดพลาด และที่สำคัญบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของความผิดพลาดส่วนบุคคลเพิ่มเติมเข้ามาอีก ล่าสุดเราเห็นกันแล้วนะฮะอลิสซอน เบ็คเกอร์2ครั้งในเกมที่เจอกับแมนซิตี้ หรือคนอื่นๆเคยผ่านวันแบบนี้มาหมดครับดาบิด เด เคอา ปี2ปีหลังก็เริ่มมีช็อตที่เหวอแบบนี้บ้าง โรริส คาริอุสอันนี้ชัดเจนเกิดขึ้นในเกมใหญ่ด้วย นะครับโฟกัสชัดมากทุกคนจับจ้องเลยในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2018 หรือต่อให้เป็นพวกในระดับตำนานครับปีเตอร์ชไมเคิลโอลิเวอร์คาห์นปีเตอร์เช็คจานลุจิบุฟฟอนก็ย่อมมีวันแบบนี้ครับ มันเคยมีคำกล่าวนะครับว่าชีวิตมนุษย์คนเรามันก็เหมือนการเป็นผู้รักษาประตูครับ ต่อให้คุณเซฟดีๆแบบเป็นร้อยเป็นพันครั้ง ผู้คนก็มักจะจดจำ ช็อตที่คุณพลาดเสมอ แต่เมื่อมันเกิดความผิดพลาดส่วนบุคคลขึ้นแล้วนะครับสิ่งที่มันตามมาก็คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เสียงที่รุมด่าทอเสียงที่เย้ยหยันต่างๆแล้วยิ่งโลกยุคปัจจุบันแบบนี้นะฮะโลกออนไลน์โลกโซเชียลมันถึงเร็วมากครับ ก่อขึ้นมาเป็นความกดดันมากขึ้น ถ้าใครไม่แข็งแกร่งพอ บางทีอาจจะหลุดยาวไปเลยครับ มันมีคำอธิบายในเชิงจิตวิทยาครับจากดร.เบญจพลเบญจพลากรครับคนนี้เป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์กีฬาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเปิดเผยบอกว่าเมื่อนักกีฬาเกิดความผิดพลาดครับการตอบสนองของร่างกายจะช้าลงและความเกร็งจะเพิ่มมากขึ้นอธิบายง่ายๆคือมันเหมือนเวลาคนโดนแทงครับพอไปเจอมีดอีกครั้งหนึ่งแม้ว่ายังไม่ทันได้จะง้างหรือจะทำท่าว่าจะแทง ก็กลัวไปก่อนแล้ว มันเป็นแบบนั้นครับ แต่สิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ก็คือหลังจากที่พวกเขาผิดพลาดแล้วนะฮะมักจะมีอาการเดินไปที่หลังประตูแล้วก็หยิบน้ำขึ้นมาดื่ม แก้เขินเอาว่าแบบนี้ ถ้าศัพท์วัยรุ่นหน่อยก็อาจจะเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ไม่รู้จะทำยังไงอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า ถ้าเราจะว่ากันในเชิงหลักวิทยาศาสตร์จริงๆนะครับนอกจากการจิบน้ำเนี่ยมันจะเป็นการแก้กระหายแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่มันตามมาก็คือจะช่วยให้เรามีสติมากขึ้นครับมันเป็นปฏิกิริยาที่คุณทำมันโดยไม่รู้ตัวแต่มันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่อึดอัดแล้วคุณทำอะไรไม่ได้ไม่ค่อยมีทางเลือกมากนะ ยกตัวอย่างถ้าไม่ใช่อยู่ในสนามฟุตบอลนะครับเวลาไปงานแต่งงานแล้วมีโต๊ะจีนโต๊ะนึงอาจจะนั่งได้สัก8คน10คนและส่วนใหญ่เจ้าภาพจัดให้นั่งซึ่งบางโต๊ะบางกลุ่มเนี่ยมันก็เป็นคนที่เราไม่ได้รู้จักไม่ได้มักคุ้นกัน สถานการณ์ตรงนี้แหละครับที่มันเกิดขึ้นลองนึกภาพครับว่าเราทำอะไรบ่อยที่สุดบนโต๊ะอาหารโต๊ะนั้นที่เต็มไปด้วยความอึดอัดแล้วก็ไม่ได้รู้จักทุกคนที่อยู่บนโต๊ะนั้น ใช่ครับ จิบน้ำนี่แหละครับจิบน้ำ ทำไป ทำเหมือนแบบว่า ทำไปโดยอัตโนมัติ บางคนจิบจนหมดแล้วเคี้ยวน้ำแข็งต่อด้วย บทความเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาครับจากทางเว็บไซต์ psychologytoday.com นะครับยืนยันบอกว่าน้ำคือสสารที่ทำให้เกิดความชุ่มชื่นแก่สมองครับ อีกทั้งยังเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับเซลล์เนื้อเยื่อและอวัยวะภายในร่างกาย ช่วงเวลาที่รู้สึกคอแห้งหรือขาดน้ำจะส่งผลกระทบต่อสมรรถภาพทางจิตทำให้หงุดหงิดง่ายและขาดสมาธิโดยไม่รู้ตัวครับซึ่งในกรณีของผู้รักษาประตูเนี่ยนะฮะมันก็เหมือนว่าจะเข้าเขาแบบนั้นเลยครับ แม้ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้วิ่งมากนักแต่ก็ต้องใช้สมาธิตลอดทั้งเกม และยังต้องคอยขยับแข้งขยับขาออกแรงเซฟตัดสินใจ ซึ่งแน่นอนครับมันย่อมเกิดความเครียดเมื่อคุณเครียดมันก็ต้องมีอาการคอแห้งขาดน้ำดังนั้นการได้จิบน้ำหรือดื่มน้ำหลังจากทำผิดพลาดเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมาตื่นตัวอีกครั้งหนึ่งมีสติในการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะเวลาที่เราดื่มน้ำเนี่ยธรรมชาติของเราจะต้องกลั้นหายใจครับ อันนี้ว่ากันแบบหลักวิทยาศาสตร์เลยนะฮะ เวลาเราดื่มน้ำเนี่ยเราจิบน้ำเนี่ย ต้องกลั้นหายใจอยู่แล้ว ซึ่งสภาวะที่เรากลั้นหายใจนี่แหละครับมันจะเป็นการบังคับให้จิตของเราเนี่ยกลับมาอยู่กับร่างกายของเราอีกครั้งหนึ่งถ้าเราดื่มน้ำด้วยความไม่รู้ตัวโอกาสสำลักน้ำก็มีสูงครับวิธีการดื่มน้ำจึงเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งครับที่ช่วยเรียกสติของเรากลับมา นอกจากนี้การยกน้ำขึ้นมาดื่มเนี่ยยังช่วยทำให้ผู้รักษาประตูเนี่ยได้โฟกัสได้คิดทบทวนผลงานของตัวเองในช่วงขณะหนึ่งครับว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เพราะการดูดน้ำหรือการยกกระป๋องน้ำขึ้นมาเนี่ยนะฮะ พูดตรงๆมันก็เหมือนกับการหลบสายตาจากแฟนบอลหลบจากกล้องทั้งหลายที่อยู่เต็มสนามไปหมด อันนี้คือเหตุผลนะฮะว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้น นอกจากเหตุผลที่ในเรื่องของการแก้เขินเรื่องของการที่ไม่รู้จะทำอะไรมือไม้ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนอันนั้นส่วนหนึ่งแต่ถ้าในว่าของเรื่องจิตวิทยาเรื่องของวิทยาศาสตร์มันก็มีเหตุผลของมันอยู่ครับ ถามว่าอ้าวแล้วทำไมมันเป็นเฉพาะตำแหน่งนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่านักเตะเอาท์ฟิลด์คนอื่นๆเนี่ยอีก10คนเนี่ยนะฮะมันก็สู้กันอยู่ในสนาม แต่ว่าตำแหน่งของผู้รักษาประตูเนี่ยมันโดดเด่นครับ มันยืนอยู่ในกรอบแบบ18หลาใหญ่ๆเนี่ยนะแล้วก็จังหวะที่เสียประตูเนี่ยทุกคนก็จะวิ่งขึ้นไปมันเหมือนแบบเป็นเปิดม่านให้เขาอยู่ข้างหน้าคนเดียวเลยฮะพูดง่ายๆคือถูกจับตามองได้ง่ายกว่าคนอื่นเขา ตำแหน่งที่มันชัดเจนและจังหวะที่เสียประตูมันก็มีคนเดียวครับที่ยืนอยู่ตรงนั้น นั่นอาจจะเป็นเหตุผลโดยรวมทั้งหมดครับถ้าหากเราจะถามว่าทำไมเวลาเสียประตูทำไมเวลาเกิดความผิดพลาดส่วนบุคคลขึ้น ผู้รักษาประตูถึงชอบจิบน้ำกัน นอกจากจะแก้เขินนอกจากจะเก็บทรงไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะฮะเรื่องของวิทยาศาสตร์มีผลจริงๆครับเรียกสมาธิกลับมาสร้างความชุ่มชื่นให้กับร่างกายเรียกสติกลับมาทบทวนกันหน่อยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องผิดพลาดแบบนั้น แล้วก็ลุยกันต่อ ขนาดผู้จัดการทีมอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะก็เคยถูกถามเรื่องนี้ครับเขาให้สัมภาษณ์ผ่านทางเว็บไซต์ของ Men's Health นะครับโดนแซวตลอดว่าเวลาเสียประตูแล้วทำไมชอบจิบน้ำเป๊ปบอกว่าจริงๆเขาก็กินน้ำบ่อยอยู่แล้วครับเพราะน้ำมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อยู่แล้วแต่จังหวะที่เสียประตูเนี่ยกล้องก็มักจะตัดไม่ที่เขา เขาก็ทำอะไรไม่ได้ มันเป็นเรื่องปกติครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วเราต้องรับมือกับสถานการณ์ตรงนั้นปฏิกิริยาที่มันง่ายที่สุดก็คือหาอะไรทำครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยนักกีฬาขวดน้ำหรือผู้จัดการทีมขวดน้ำอะไรมันอยู่ใกล้มืออยู่แล้วก็เป็นการยกดื่มขึ้นมาแต่สิ่งที่มันสำคัญมากกว่านั้นคือน้ำมีประโยชน์ครับไม่ว่าคุณจะใช้ในสถานการณ์ที่เคอะเขินเก็บทรงไม่อยู่หรือว่าไม่รู้จะทำอะไรนะครับอย่างน้อย ร่างกายของเราก็ได้ประโยชน์แน่ๆครับ ฝากคอนเทนต์ตรงนี้ด้วยนะฮะอาจจะเบาๆหน่อยครับวันนี้แต่ว่าอย่างน้อยก็มีในเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องหน่อยนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ฝากช่องทางของเราด้วยนะครับเหมือนเช่นเคยครับใน YouTube Facebook Twitter Instagram รวมถึงช่องทางใน Podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast ไปแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast